This town's so lame, I'm feeling so wired. It's 4 a.m.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HappyMeter นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน
มาทำอะไรครับ
mediumandmore ร้านที่ขายเครื่องเขียน แล้วก็มีอุปกรณ์แบบของกระจุกกระจิกแบบน่ารักอะ่ะ ใครที่แบบชอบเครื่องเขียนหรือชอบดูงานแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แนะนำร้านนี้ ไปเข้าไปดูเดี๋ยวพาไปดู
เข้าไปดูเดินเข้าไป
เธอต้องนี่ก่อนนะ มันน่าซื้อไปหมดเลยอะ่ะ นี่มันน่ารักไปหมดเลย มันเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นแหละแต่เดว
หลับตานะลูกนะนอนซะ นี่นอนแล้วตื่นตื่นตื่น
ตื่น
กินข้าวกินข้าว
นี่ฟอง แปรงสีฟัน
ไม่ใช่ใหญ่ไป
ไม่แค่หูเธอ
ไม่ใช่แล้วยัดหูไม่ได้
นี่ไงเขาใช้กันด้านนี้ แคะหู
มันก็ยังใหญ่อยู่
<laughs>
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ใช้จินตนาการละ
ดูสิ
ไว้นี่ไงไว้ใส่พวกน้ำตาลพวกอะไรอย่างเงี้ย
นี่เอาไว้ทำอะไรอันเนี้ย
ไว้กดปุ่มเรียกพนักงาน
มันเอาไว้หมุนเหรอ น่าจะเป็นกดเพื่อปล่อยอากาศเหรอ
อ๋อนี่
อ๋อ
พอหมุนแล้วอากาศไม่เข้าปะ
ไม่รู้ละไม่เล่นละ
นี่ก็ ตอนนี้เขาก็เริ่มฮิตกันแบบเวลาไปซื้อแกง
แต่มันกันได้จริงเหรอ
ได้นะก็แบบเป็นสุญญากาศอ่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
คือลดขยะทุกอย่าง
เป็นรถขยะคันใหญ่ๆอะนะ ไปไปไป
คือเขาแบบทำทรงเป็นรูปแบบเหมือนไอ้เนี่ยที่เขย่าค็อกเทลอ่ะ
โคเอาไหนเขย่าดิ
อ้วน
อันนี้เป็นไฮไลท์เหมือนกันแก้ไขปัญหาบรรจุภัณฑ์ที่เราไม่ได้จำเป็นจริงๆอ่ะ
อืม
คือพอเราใช้สบู่เสร็จแล้วก็ทิ้งค่ะ
อืม
ทิ้งขวดเป็น refill แบบพวกน้ำยาหรือว่าพวกสบู่ยาสระผมอะไรแบบในบ้านที่จำเป็นอ่ะ
เออ
คือสำหรับเพื่อลดขยะให้เอาภาชนะของตัวเองมาแล้วก็มาเติมแล้วก็ไปคิดตังค์
เอามาช่วยได้เลือกของขวัญวันเกิดให้พ่อเลยซื้อของให้พ่อพ่อครู70ละ
ซื้อสติกเกอร์ให้พ่อไหม ว่าพ่อยังแบบ
เอาไว้แปะอะไร
sexy inside อะ
ที่อยู่ไทย
คือแปะไหนแปะหัวนมเหรอ
ไม่เจ๋งว่ะ
ไปซีไซ
ซื้อรถเข็นนี่ไหมไว้พ่อเข็นไปซื้อของ
ไปเอากลับบ้านไปดีกว่า
ให้สบายตาหน่อยเวลาพ่อแบบเสียเงินก็พ่อก็แบบปิดตาแล้วนอนตรงนั้นเลย หนี <laughs> หนีนี่ น่ารักอ่ะ คืออะไรอ่ะ screwdriver อ๋อ เป็นหกเหลี่ยมเฮ้ยน่ารัก เผื่อพ่ออยากซ่อมบ้านไง นี่จ้า
เฮ้ย
เฮ้ย น่ารัก
เฮ้ย
อันนี้ออมต้องมีละ
เดี๋ยว
เอาไว้ไขนู่นไขนี่เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะอะไรคะว่าอีเดโช โอ้ อ๋อน้องแพนด้าแพนด้าซัง
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจอ่ะ Healthy Back เนี่ย
อุ้ยโทษโทษโทษ
ให้พ่อเป็นรองหลัง
เออเอาดิเอาดิเอาดิ690
ดีไหมดีไหม
บาท
เอาไปพกไปเล่นไพ่ได้ด้วย
พ่อเจ๊จะใช้เหรอ
นั่งเล่นไพ่ก็รองหลังได้ ขับรถก็รองหลังได้
แล้วถ้าพ่อนั่งเก้าอี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไพ่นี่มันออกอากาศได้เหรอ
ใช่
อันนี้เจ๋ง
เอาไหมซื้อให้
เราเป็นคนชอบซื้อจานน่ารักน่ารัก ถ้าจานไม่น่ารักเรารู้สึกกินข้าวไม่อร่อย น่ารักอ่ะ กินแล้วมันก็จะเจริญหูเจริญตา พี่คะไม่ต้องห่อก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูถือกลับบ้านเลย ได้ของแล้วใช่ไหมให้คุณพ่อ
ใช่
นั่นก็คือ
หมอนหมอน
ส่วนออมก็ได้จานออมไม่ได้ขโมยมานะ
หมอนครับ รองหลัง
<laughs> ไม่ได้ใส่ถุง
เออ เหมือนลักขโมยออกมาจากร้านเลย
เธอเหมือนขโมย
ไม่เหมือน
เธอทำท่าทางเหมือนขโมย
ใช่มันมีกระเป๋าแล้วนี่ไงเห็นไหม
โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย
ครับผม เช็คกัน